สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Paper and Play บอร์ดเกมทำเองได้สำหรับ episode นี้ผมจะนำเสนอเกมที่มีชื่อว่า Donjonz เกมนี้จะถูกออกแบบโดย Leandre Proust นะครับ เกมนี้ใช้ผู้เล่นเพียงแค่ 1 คน แล้วก็ระยะเวลาเล่นประมาณแค่ 10 นาทีเท่านั้นเองนะครับ ตัวเกมจะเป็นลักษณะเหมือนกับเราเป็นอัศวินคนหนึ่งนะครับ บุกตะลุยไปใน dungeon นะครับเพื่อค้นหาสมบัติ แล้วก็นำออกมาจาก dungeon ให้อย่างปลอดภัย ใน dungeon นี้เองก็จะมีพวกเหล่าสัตว์ร้ายนะครับ เป็นตัว skeleton ตัวนี้ เราจะเป็นต้องมีอาวุธเพื่อปราบมันนะครับ ก็ ตัวเกมประกอบด้วยอะไรบ้างนะครับ ก็จะมีการ์ดตรงนี้นี่นะครับ การ์ดทั้งหมด 11 ใบ ส่วนใบที่ 12 ใบนี้นะครับ จะเป็นใบตั้งต้นของเกม ซึ่งจะมีตัว บันไดนะครับ บันไดแล้วก็มีตัวประตูเหล็กที่ต้องใช้กุญแจนะครับ แล้วก็ตัวนี้นี่เป็นเหมือนโทเค็นตัวเรานะครับ ไว้สำหรับเดินในเกม วิธีการเล่นนะครับ มันจะแบ่งเป็น 2 phase นะครับ ก็คือ phase แรกคือ phase ตั้ง map ก็เราทำการวางนะครับตัว center ตัวนี้นะครับการ์ด center ตัวเนี้ย แล้วเราก็ยืนไว้ตรงนี้ แล้วก็ทำการสับครับ สับทั้งหมด 11 ใบนะครับ คว่ำไว้นะครับ ทั้งหมด 11 ใบ เมื่อเราสับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ทำการเปิดทีละใบเนาะ นะครับ เมื่อเราเปิดมาแล้ว เราต้องทำการวางการ์ดของเรานะครับ ให้ติดกับ การ์ดปัจจุบัน นะครับ จะติดด้านไหนก็ได้แล้วแต่เราเลยนะครับ เพื่อที่จะทำการเดินเก็บของให้ครบ นี่ผมเริ่มวางอย่างนี้แล้วกันเนาะนะครับ ถ้าเราสังเกตเห็นนะครับ ตรงนี้จะเป็นกำแพงนะ ตรงนี้จะเป็นกำแพง จะเดินผ่านไปไม่ได้ เราก็วางอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ จนครบทั้ง 11 ใบ ผมจะวางเผื่อยังไงก็ได้เนาะนะครับ แล้วแต่ผมเลย เราก็ต้องวางแผนให้ดีว่าเราจะวางยังไงเพื่อให้เรา คุ้มค่าในการเดินนะครับ เพื่อให้ได้สมบัติแล้วก็ปราบ monster ได้ให้ได้เยอะๆ เกมนี้หลักๆคือต้องเก็บของด้วยแล้วก็ปราบ monster ด้วยนะครับ อย่างนี้ก็ได้นะครับ ยังไงก็ได้ขอให้มันติดกัน ข้างใดก็ข้างหนึ่งเนาะยังไงก็ได้นะครับ นี่กุญแจนะครับ นี่กุญแจ นี่จะต้องมาไขตัวนี้ ถ้าเราไขได้เดี๋ยวเราจะได้สมบัติคูณ2นะครับ จะวางยังไงดีให้มันเดินผ่านอันนี้แล้วกัน นี่ได้กุญแจด้วย ปึ๊บ แล้วก็ต้องกลับมาไขนี่ให้ได้เนาะ นะครับ เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ เดี๋ยวผมขอขยับนิดหน่อยนะครับ ให้มันอยู่กลางจอนิดนึง เมื่อเราวางแมปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ทำการเดินได้เลยเข้าเฟส2นะครับ เดิน ก็ผมก็จะทำการเดิน แต่ก่อนอื่นมันจะมีตัวนี้ นี่ตัวนี้จะเรียกว่า Inventory Sheet นะครับ ซึ่งมันจะเป็นตัวนับแต้ม ผมวางไปตรงนี้แล้วกัน นับแต้มนะครับ ในนี้จะบอกอะไรบ้าง จะมีตัวทอง ถุงทอง มีสัตว์ประหลาดที่เรากำจัดได้ มีอาวุธ แล้วก็มีกุญแจ ถุงทองเนี่ยจะมีค่านะครับ ถุงละ2 point ส่วนสัตว์ประหลาดนะครับ ยิ่งเราฆ่าเยอะมันก็จะทวีคูณไปเรื่อยๆนะครับ นี่คือ 1 3 6 10 15 21 ส่วนอาวุธ จะมีอย่างละ2 ชิ้นนะครับ ซึ่งเกมนี้อาวุธเราถือได้แค่2ชิ้นเท่านั้น นะครับ ถือค้อนกับมีด2ชิ้น แต่ถ้าเกิดเรา ได้ชิ้นใหม่ เราต้องทิ้ง จะทิ้งชิ้นใหม่ก็ได้ หรือจะทิ้งชิ้นเดิมก็ได้นะครับ แล้วก็นี่กุญแจ โอเคครับ ผมวางแมปเสร็จเรียบร้อยแล้ว ผมก็ทำการเดินนะครับ ผมก็เดินมาตรงนี้ ตรงนี้เพื่อเอาผมได้สมบัติมา1ถุงปุ๊บ ผมก็วางโทเค็นไว้ตรงนี้นับ ผมเดินมาตรงนี้นะครับ นี่เดินมาตรงนี้ ได้ขวาน ขวานผมก็ mark ไว้ผมได้ขวานแล้ว1อัน ผมเดินมาตรงนี้ ถุงทอง สำคัญนะครับ คือห้ามเดินย้อนกลับนะ ที่ไหนที่เดินมาแล้วก็ห้ามเดินกลับนะครับ ผมไม่สามารถเดินตัดกลับมาทางนี้ได้ เพราะผมเดินไปแล้ว ฟึบ ผมฆ่าสัตว์ประหลาดนี้ไม่ได้นะ เพราะผมไม่มีอาวุธ ถ้าหากผมไม่มีอาวุธและผมเดินไปที่สัตว์ประหลาดจะเกิดอะไรขึ้น เงินผมจะต้องหายหมดเลยนะครับ แล้วถ้าเกิดไม่มีเงินล่ะ ถ้าเกิดรอบนี้ผมไม่มีเงิน ไม่มีเงินเลย แล้วผมเดินไปที่สัตว์ประหลาดตัวนี้ แพ้เลยนะครับ แพ้เลย โอเค ต่อนะครับ มาตรงนี้ปุ๊บได้3ถุงแล้ว ผมเดินมาตรงนี้ ปึ๊บปึ๊บผมได้อาวุธ มาอีก1ชิ้น นี่เป็นมีดสั้น แล้วผมก็เดินต่อนะครับปั๊บปั๊บฆ่าสัตว์ประหลาดได้ ผมมีมีดสั้นนะ ผมฆ่าสัตว์ประหลาดได้1ตัว อาวุธเนี่ยใช้ได้ต่อนะครับ ไม่เสียอาวุธไม่เสียหาย ผมก็เดินมาตรงนี้ปึ๊บ ผมหยิบดาบ ผมได้ดาบมาดังนั้นผมจะขอทิ้งมีดนะครับ ผมมาเอาดาบ แล้วผมก็เดินมาทางนี้ ปึ๊บ ผมเอากุญแจ ฟับ ผมเอากุญแจเรียบร้อยแล้ว ก็ได้กุญแจมาแฮ่ ผมต้องไขตรงนี้ให้ได้ ถ้าไขปุ๊บ ไอ้ทองที่ผมได้ทั้งหมดเนี่ย มันจะคูณ2ทันที ผมก็เดินมาทางนี้ต่อครับ ปึ๊บปึ๊บ ผมมีดาบ ผมฆ่าสัตว์ประหลาด ได้1ตัว ผมเก็บถุงทอง ได้มา1 ปึ๊บ ขึ้นข้างบน ขึ้นข้างบนนี้ ได้อีก1 ปึ๊บ ปุ๊บมีด ครับ พอผมมาถึงตรงนี้ปุ๊บผมก็ ไม่เอาผมไม่เอามีดนะเพราะผมจะใช้ดาบอยู่นะครับ แล้วผมก็เดินมาตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ผมได้ถุงทองเพิ่มมาอีกหนึ่งนะครับ แล้วผมก็เดินมาตรงนี้ ผมอยากเอาขวานใหญ่ผมขอทิ้งดาบแล้วกัน ปุ๊บนี่ได้ขวานใหญ่แล้วผมก็เดินมาตึ้งเรียบร้อยผมปลดกุญแจ ตรงนี้ได้แล้วนะครับนี่ผมมีกุญแจผมปลดเรียบร้อยแล้วเรียบร้อยผมปลดเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวเรามานับคะแนนทีหลังเนาะแล้วผมก็เดินขึ้นทางนี้เดินทางนี้ นี่ ฆ่าสัตว์ประหลาดอีกหนึ่งตัวฟึบ แล้วก็เดินขึ้นตรงนี้ เดินไปทางไหนดีนะ ก็เดินมา ตรงนี้ปุ๊บฆ่าหนึ่งตัว แล้วก็ ตรงนี้ปุ๊บ อันนี้ ได้สมบัติปุ๊บ แล้วเดี๋ยวผมจะเดินย้อนกลับมาตรงนี้นะ ย้อนกลับมาปึ๊บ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 เก็บถุงทองได้อีกฟึบ โอเคหมดแล้วเพราะถ้าผมเดินกลับมาทางนี้ผมจะเดินย้อนกลับทางเดิมแล้วซึ่งมันไม่ได้ก็เกมนี้ก็คือเราเดินไปเรื่อยๆจนสุดเลยก็ได้ครับไม่จำเป็นต้องกลับมาทางออกนะ แล้วก็จบละผมก็ทำการนับคะแนนนะครับโอเคนับคะแนน ตอนนี้ผมมี เท่าไหร่เนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 8 8คูณ2ได้16นะครับได้16โอเค16ผม เก็บ กุญแจได้ผมไขกุญตรงนี้ได้ผมก็จะคูณ2นะครับ ก็เป็น32 32แล้วก็บวกกับ ไอ้นี่อีก สัตว์ประหลาดฆ่าได้4ตัวก็บวกอีก10เป็น42โอเคผมจบเกมนี้อยู่ที่42แต้มนะครับ42แต้มเราได้ขั้นไหนเรามาดูกันนะครับ42แต้มเราจะได้ขั้น นี่ มี41ถึง60 Rookie Hero เนี่ยผมจบด้วย ระดับเลเวลที่ Rookie Hero นะครับก็ถ้าเราทำคะแนนได้สูงสุดเนี่ยมากกว่า80เนี่ยเราจะเป็นนี่เลย เนี่ย Highly Skill Hero เลยนะครับ ก็จะเป็นลดหลั่นระดับลงมานะครับ เกมนี้ก็จะง่ายๆแค่นี้เองครับใช้เวลาเล่นนิดเดียวไม่นาน ก็ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe พร้อมกับปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนคุณจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ